เขาไทยเหรอ
อืม
แซ่บ
เอาหลายๆเนี่ยพูดหลาย
อันนี้ออก
บ่หยัง
หวาน
หวานบ่
หวานนิด โอ้ยพอเลย
โอ้ย
ว่าน้ำไล่ไหล
เอ้ย
โอ้ยส้ม
เออ ไผ
อันนี้หวานเนี่ย
หวาน
หวานเปรี้ยวนิด เนี่ย
เก็บกินสดๆได้เนาะ
ๆบ่มีสารเคมี
บ่มีสารเคมี
บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง
บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปที่สำนักสงฆ์แก้วนาคราชแก่นธรรมที่บ้านน้ำคำหมู่ที่10ตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เขตรอยต่อระหว่างอำเภอสนมอยู่ที่ตำบลโพนโกนะครับใกล้ๆกันเลยเขตรอยต่อกันบรรยากาศภายในวัดนะครับก็อย่างที่เห็นร่มรื่นไปดูของแซ่บของนัวของอร่อยก็คือมัลเบอร์รี่ภายในวัดซึ่งพระอาจารย์มหาธีรเวชสุรจิตโตซึ่งเป็นเจ้าสำนักสงฆ์แก้วนาคราชแก่นธรรมนะครับท่านได้ปลูกมัลเบอร์รี่ไว้ภายในวัดจำนวนประมาณ3ไร่นะครับในพื้นที่ของสำนักสงฆ์แห่งนี้มีประมาณ30ไร่มีพระภิกษุอยู่แค่4รูปด้วยกันนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาหรืออยากจะมาแวะชมแวะชิมมัลเบอร์รี่แห่งนี้ที่สำนักสงฆ์แก้วนาคราชแก่นธรรมบ้านน้ำคำหมู่ที่10ตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เขตรอยต่อนะครับอำเภอสนมเลยอยู่บริเวณตำบลโพนโกนะครับ ก็สามารถที่จะ แวะมาชมมาชิมได้นะครับไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับไปดูบรรยากาศว่าโอ้โห มัน ใครชอบเปรี้ยวใครชอบหวานก็เลือกนะถ้าใครชอบเปรี้ยวแดงๆถ้าใครชอบหวานๆจะเป็นลูกสีดำที่สุกแล้วนะไปดูบรรยากาศกันเลยดีกว่าครับไปเลย
สุดยอด
นี่เห็นบ่นี่
หมากดำๆนี่ครับ
โอ้ย
แดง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 นี่บ่ทันสุกดี
แดง
วันนั้น
แดงนี่มันอยากสมแห้ง
ๆดำจะหวาน
อ๋อ
แต่ว่า
พี่นวลนั่นไอ้เราชิมเลยนี่
อัน ดำดำแดงแดงนิดๆนี่
ดำๆแดงๆพี่นวลนั่นหน่วยใหญ่นี่ไอ้นั่นไอ้นี่
ออก สมเปรี้ยวหวาน
เออนั่นแหละ เราชิมเบิ่งนี่ไอ้เราชิมเบิ่ง
ส้มเปรี้ยวหวาน ลองดูเบิ่งลองชิมเบิ่ง
รสชาติ
ไอ้มันแต่อุดรไหมชิมเบิ่ง
สีหยังเนี่ย
ซิมหน่อยได้เอาหน่วยนี่เอาหน่วยนี่หน่วยดำ
น้ำพี่นุน้ำพี่นุ
เอาหน่วยดำๆบ่อ่ะ
ๆ
เดี๋ยวชิมเลยนี่
เดี๋ยว
คนอุดร
นี่
คนในเมือง
พี่นุมันสิว่าท่านเรากำลังชิมอยู่เขาไทยเหรอเลยลูก
อ่ะ
เอาหน่วยแซ่บๆเลย
เอาหลายๆเนี่ยพูดๆหลายๆเนี่ย
เอาเพิ่ม
อันนี้ออก
บ่หยัง
หวาน
หวานบ่
หวานนิด เปรี้ยวหน่อย
ดำๆนี่ดำๆนี่มันสุกแล้ว
หวานมาก
มันสุกแล้ว
จะหวานบ่
หวานกับบ่แห้งส้มกับบ่แห้ง มันสิออก สองรส
สองรส
หวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆแต่ว่าอันแดงๆนี่ขอบอกด้วยเนี่ย
แดงๆไปไหน
นี่แดงๆบ่สุกนี่นี่แดงๆบ่ดำนี่
ไหน เปรี้ยวมันเปรี้ยว
นี่
หายอ่ะ โอ้
โอ้ยพอเลย
โอ้ย
โอ้ก็แม่นหมู่เห็นสิว่าน้ำลายไหล
สมเนี่ย
เลย
บ่
วิตามินซีสูงครับ
โอ้ส้ม ตัวนี้ส้มครับเนี่ยบอกตรงๆเลยส้ม
สมแห้งตาไคร้หมักสมๆหมักเปรี้ยวๆนี่
วิตามินซีสูง
นี่เลยครับนี่
นี่เลยอ่ะลูกบ่สุกไหนลูกแบบนี้แม่นบ่เนี่ย
นี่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 
ได้มาได้ข้าวหมด
นี่
แบบนี้เลยถ้าใครหมัก
เอาอีกจักหน่อยกันนะ
เนาะ
เกษตรอินทรีย์ได้มีบ่
ไหน
อินซีครับ
มียาฆ่าหญ้าเด้อไอ้บ่โตไปก่อนนึง
อี
ไม่มียาฆ่าหญ้า
เห็นบ่เป็นจังได
ถ้าว่าตัวต้องมาลองเบิ่งเด้อ มันส้มเนาะ
<laughs> สมบ่
ส้มแล้ว
ไอ้ยะ
แต่ว่าคันลูกนี่เนี่ยพอดีเนี่ย
นี่แหละเขาสิห้าน้ำคลิปตัวนี้นะ
เออ ไห
อันนี้หวานเนี่ย
หวาน
หวานเปรี้ยวนิด
ไห เอาสมๆเบิ่ง
ห่วยยายกินส้มด้วยแล้ววะ น้ำลาย
อยากให้ท่านผู้ชมเห็นเอา
นี่แม่ นี่แม่
อันลูกสมๆอันนี้ โอ้น้ำลายไหลน้ำ มันสมแห้งปานนั้นติ
ลองบ้างอะไรเด้อเดี๋ยว
<laughs> สมแห้งเนาะ
ส้ม
เออ เนี่ยมันเก็บให้มันเก็บให้นี่ ให้
เอาเพิ่ม
อันนี้เก็บกินสดๆเลยครับ
กำลังดกช่วงนี้
จาก
เก็บแต่ละมือ
อันนี้เก็บกินสดๆได้เนาะ
ต้นนี่เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย
บ่มีสารเคมี
บ่มีสารเคมี
บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยัง
บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลย
ครับ
อันนี้พันธุ์อีหยังก่อนนี่
เอาแต่ธรรมชาติ
พี่โน
มัลเบอร์รี่เชียงใหม่
เคลื่อนพันธุ์หยัง ฮะ
ชีวภาพใส่อยู่
พันธุ์มัลเบอร์รี่เชียงใหม่ครับ
พันธุ์หยังเกาะ
มัลเบอร์รี่เชียงใหม่
มอนเบอรี่
ใส่
มอนเบอรี่เชียงใหม่
เชียงใหม่
พันธุ์เดียวที่มีผลงานวิจัยจากห้องแลบแล้วว่าต้านอนุมูลอิสระ
ต้านอนุมูล
รักษา
อิสระ
เหน็บชา
เหน็บชา
มีภูมิคุ้มกัน
แก่ เหน็บชา
ครับ
โอ
แก่หยังอีก
้
แก้สมองอักเสบ
แก้สมองอักเสบ
ไปประสาท
กินแล้วปลายประสาทจะดีขึ้นแก้ปลายประสาทอักเสบ
โอ้
อันนี้สิเอาไปฝากแม่บ้านอยู่เด้อนี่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 
เอาไปฝากแม่บ้านนั่นวะนี่เอาตีไป
นี่ครับ ใบยอด
นี่นี่นี่
ฝากแม่บ้าน
ยอดมันนี่ครับยอดอ่อนๆ
ไปฝากแม่ได้ก็เกี่ยวเอา ใส่ปากใส่ปากมันสิได้ฝากตีบัดนี้
มันกับพัดน้ำมันหอยได้พี่
มันอดบ่ได้เนาะ
พี่นุ
ครับ
ยอดมันพัดน้ำมันหอย
นี่ยอดอ่อนๆนี่ครับไปเอาไปเฮ็ดเป็นชาไปตาก
นี่ ฮะ
เฮ็ดเป็นชาครับ
ยอดอ่อนๆ
แม่นเฮ็ดชา
อ๋อนี่เนี่ยยอดอ่อนนึงเสีย
ครับ เฮ็ด
เอาไปเห็นยังก็
ตากเฮ็ดชา
ชาใบหม่อนอยู่
น้ำชา
เห็ดชาใบมอนอ๋อเป็น
ตากแห้ง
แม่นครับ
ชง
ใบชาได้
ชาใบไม้
โอ
ชงใบชา
้
เด็ดเอาเด้อครับ
ได้ อุ้ยอะ
ตากได้ครับ
โอ้ยเวลาคือหน่อยแต่เนาะ
ประโยชน์เนาะ
นี่แหละ
เป็นจังได๋แซ่บบ่
ประโยชน์มันหลายครับ
นี่กินน้ำอาจารย์ก็มีแซ่บ
ใส่อัน
อันนี้ที่พัก
ยอดอ่อน
ที่ไหนนะ
ที่พักสงฆ์แก้วนาคราชแก่นธรรม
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 ครับ
ตำบล
เอาไปทำชา
บ้านใดก็
ตำบลน้ำเขียว
บ้านน้ำเขียวตำบล
บ้านน้ำเขียว
ตำบลน้ำเขียวนั่นแหละ
น้ำเขียวอำเภอรัตนบุรี
น้ำเขียว รัตนบุรี
จังหวัดสุรินทร์เขตร้อยต่อ
รอยต่อตำบลโพนโกสนม
ตำบลพลโกอำเภอสนมครับใครอยากมาลองชิมได้เด้อ
ครับ
ของพระอาจารย์เพิ่นให้ชิมอยู่ครับ พูดเพิ่นย่างไปพุ่นโอ้
อยู่นี่บ่ขายครับโยมมากกะมา
บ่ขายบ่ขายมาชิมได้มาหาเพิ่น
บ่ขายแต่ว่าให้ซิม
ให้ชิมให้ชิมได้
ซิมได้
เอาไปฝากแม่บ้านได้บ่
นี่ ได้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 ก็ยังว่าได้เนาะ
เก็บได้ครับ เพราะว่ามันสุกเรื่อยๆมันบ่ได้สุกพร้อม
มันสุกเรื่อยๆ
นี่อันใหม่ก็ออกมา
จักไร่ก่อ
ไปสันผู้เดียวมันสิสันหมดนี่
อันนี้อยู่นี่ประมาณ4ไร่บ่
เออเนาะ 4 ไร่
ข้างเทิงอีก2บ่
หาไรพี่นุ้ย
โอ้ 4 ไร่ 5 ไร่แม่นบ่
5 ไร่ 5 ไร่
หาไร
อาจารย์
ข้างเทิงอีกเพราะว่ามันแยกออกจากต้นไม้อื่นนะ
5 ไร่ครับ บ่มีประโยชน์เด้อนี่คือยังคล้ายๆมอนบ้านเฮาแต่ว่าบ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นเด้อครับบ่แม่นบอนบ้านเฮา
มันบ่แม่นมอนเลี้ยงไหมเด้ครับคนละอย่างกัน
นี่
บ่แม่นบ่เลี้ยงไหม
คนละอย่างบ่แม่นบอนไหน บ่แม่นบอนเลี้ยงไหมเนาะ
บ่
บ่แม่นครับ
โอ้
ถ้าเมืองนอกเขาก็พวกตระกูลแบล็คเบอร์รี่อิหยังของเขาอะนะที่ต้านอนุมูลอิสระมันว่า
เนาะ
โอ้ถ้าอยากได้ไปปลูกจักต้นนี่บ่มีอันเพียมันบ่เบี้ยมันบ่
เออแต่สมมุติอาจารย์
ต้อง ชำครับ
คนอยากได้ไปปลูกเหรออาจารย์
บ่กันพอเบี้ยไว้ก็จังสิแจกอยู่พี่
โอ้
มันบ่ทันได้ดำเนินงานแม่นบ่ทันได้ดำเนินงานปานใดอยู่เอ้า
บ่ทันได้เพาะไว้เนาะบ่ทันได้เพาะไว้ แต่ไผอยากกินนี่ มาให้กินได้มาให้ชิมได้
โอ้ คือบุญหลายแหละ
ชิมได้
ให้มาซิมมัลเบอร์รี่เด้
ปกติมาเก็บยาม
อันนี้สิไปฝากเมียเด้อคนนี้เด้อ
6 โมงเช้าฮอด4โมงเช้า
เออ
เก็บไปถวายพระครับ
เก็บอย่างเดียวเลยเก็บไปฝากเมีย
เอาไปปั้นโซดาเด้อครับนี่แซ่บ
ไปฝากเมีย
เออไอ้
ปั้นน้ำโซดา
มันเฮ็ดจังไดได้กินได้
โซดาน้ำเชื่อมครับแซ่บสุด
โซดาน้ำเชื่อม
โซดาน้ำเชื่อม
ยอดเลย
แม่นแซ่บ
แซ่บมันบ่
ครับ
แม่นแล้วก็
น้ำเชื่อมเราเอาน้ำ
ปลอดสาร 100% ได้
ไอ้จันมะพร้าวก็ได้ตาลมะพร้าวที่ว่าเขาขายขวดละ10 บาทอะนะขวดสีน้ำตาลเอามาปั่นรวมไปโดยบ่ต้องใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลแดงเขาบ่ต้องใส่
ถือว่าเก็บไปนี่ไปปั่นเลยแม่นบ่อาจารย์หรือ
ยังแซ่บ ครับ
แม่นอยู่
อาจารย์ใดนี่
เก็บปั่นได้เด้อ นี่เขาขายแก้วละ30
อ๋อ
บาทเขาปั่นขาย
นี่นะแก้ว 30 บาท
มันบ่แพงอยู่นี่
แม่น
โอ้
แต่ว่าโลละ200เด้อเพราะ
โลละ200
มันก็เบาเติบแล้วโลนึงได้หลายเติบโลนึง
ปะ
โอ้ได้เป็นเกือบคู่ไปแล้วนี่
บ่
โอ้
กล้วยได้ 200
โอ้โลละ 200ก็ไปตะปลูกขายอยู่เด้อเนี่ย
เก็บยากอยู่
เออ
เพราะว่าต้องเลือกเก็บแต่ตัวกึ่งแดง
ปลูกขายกับปลูกแจกอยู่พี่
นั่นว่า
กึ่งดำ
ก็ได้อยู่พี่ ปลูกแจกไว้
อ่ะ
ยามเช้าก็เก็บถวายพระ6 โมงเช้าฮอด4 โมงกำลังดีครับเวลาเก็บของเรา เก็บไปเอาไปล้างเอาไปปั้นสดเลย
ซิมบ่
ให้ซิมอีกแล้วนะ
ซิมบ่สิให้ซิมนี่
เอาดิ
บ่สิให้ท่านนี่ท่านซิม
ให้บ่ บ่ผมเดี๋ยวผมชิมเดี๋ยวผมชิม <laughs> อย่า
ของแท้เด้อนี่ของแท้
เออของแกโอ้โหถ้ามักเปรี้ยวๆนี่มันต้องสีแดงๆถ้ามักหวานๆต้องสุกสีดำ
ผู้ใดมาทำบุญอยู่วัดก็
ซิมมาไว้แล้วครับเก็ดแก้ว
มาชิมได้ครับ
เก็ดแก้วพอแล้ว
มาที่วัดใดได้ครับ
มาที่วัดมาทำบุญมากราบพระประธาน
วัด สำนักสงฆ์อะไรนะ
แก้วนาคราชแก่นธรรม
แก้วนาคราชแก่นธรรม บ้าน
มาชมสวนมนต์ บ้านน้ำเขียว
บ้านน้ำเขียวตำบล
ตำบลน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
น้ำเขียว อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเขตรอยต่อระหว่างตำบลโพนโก
ครับ
อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์มีป้ายบอกอยู่ครับมีป้ายบอกอยู่ นะครับ